สวัสดีครับกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เช้านี้พาพี่น้องเข้าป่า หาผลไม้โบราณ
ผลไม้ป่า
นี่ หมากผีพวนหรือหมากนมมั่ว นี่ยัง
ตามออเดอร์ด้วยจ้ะเมื่อวานนี้มีพี่น้องสนใจทักมาอยากกินนำก็เลยมาเก็บมือนี่ถ้าถามว่าหลายบ่บ้านสาวติ๊กก็บ่ได้หลายเด้อจ้ะมันก็อยากหากินยากคือกันแต่ว่าก็พอได้กินเนาะบอกเคนเนาะ
ไม่กินอยู่
พี่น้องสั่งก็พอได้ส่งอยู่จ้ะผู้ใดสนใจก็ ทักมาเด้อ add ไลน์มาเด้อจ้ะเบอร์นี้เด้อผู้ใดสนใจเบิ่งคลิปเลย ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ดกดกพี่น้องต้นนี่แต่ปีนยังรู้สึกว่าหมักผีพ่วนดกแหงเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
บอกเคนสติ๊กสิเก็บตั้งแต่รุ่นที่เริ่มเป็นสีเหลืองไปถึงพี่น้องมันสิเริ่มสุก ถ้าเก็บสุกแดงเลยก็ส่งได้แต่ว่าไปถึงมันอาจสิหล่นหรืองอมเด้อ
อันนี้มันยังสิใหญ่อีกเด้มันยังน้อยอยู่
แม่น นี่เห็นบ่นี่จ้ะอันนี้หน่วยเขียว
มันจากหน่วยเพิ่นยังสิใหญ่กว่านี้อีกอยู่
อาจจะมีพี่น้องหลายคนที่สนใจหน่วยเขียวแต่ว่า สติ๊กยังบดติดไปเด้อเดี๋ยวให้พี่น้อง
ทักมาบอกก่อน
ทักมาคุยกันก่อนมื้อนี้สติ๊กสิ ส่งรุ่นนี้ออกเหลืองๆกับแดงไปเลยจ้ะ นะ ต้นนี้ดกอีหลีต้นเก่าเมื่อวานนี่ละจ้ะ เมื่อวานนี้ยังโบซุกเพิ่มมื้อนี้มาซุกเพิ่มเลย ปีนี้ยอมรับว่าซุกหลายโอ้ยดก
จับ มันเป็นหมากลาย
ตามเบอร์เนี่ยเด้อเดี๋ยวสติ๊กจะทิมเบอร์ไว้อีกทีเด้อจ้ะแต่ว่าเฉพาะช่วงนี้เด้อพี่น้อง
หมดแล้วหมดเลย
เบิดแล้วเบิดเลยเด้อมันก็บ่ได้มี หลายเด้อจ้ะ นี่ นี่ หมากผีพ่วนหรือหมากนมวัวบางต้นก็ เปรี้ยวอมหวานบางต้นก็หวานเลยก็แล้วแต่เด้อจ้ะแล้วแต่ต้นเนาะลูกใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ขนาดอีกโบคือกันจ้ะ
ได้บ่ง่าย มาสูงขั้นไหน
เอาไม้มาสอยอยู่จ้ะพี่น้าบอกเคนมาสอยตัวพี่แล้วนะ
อืม
ไอ้ยัง
ได้ได้ถึงเออ
เตี้ยๆนี่ เอาปีนซะเลย
ถ้าเราจะปีนได้หรือว่าสอยเอา
ปีนเอาโลดเถอะตึกว่าสำคัญค่ะถ้าสอยเบิ่งคือจังซุปเฮงและ กระเป้เพิ่นก็บอกเกะกะบอกเอาขึ้นไปนำ
เอาไปให้ของ
ต้นที่บอกเคนปีนน่ะมันตายแล้วได้บอกเคนมันผุเลยได้
ทุกอย่างเสือหลายอยู่
ขึ้นตามเครือเพิ่น นี่มันก็บ่ได้เอาง่ายเด้อพี่น้องเด้อ หลายพื้นที่อาจจะ ดับแนวไปแล้วเท่าที่อ่านคอมเมนต์ เบิดแล้วจ้ะ บ่มีให้กินแล้วพี่น้องอะผลไม้ในวัยเด็กของพี่น้องหลายคน
ก็ มีอีกไม่ขึ้นมาเลย
ไผยังบ่เคยกินกะเอาไปลองเบิ่งเด้ออย่าให้เพิ่นตัวได้ว่าหมักผีพวดหรือหมักนมวัวรสชาติเป็นแบบใด มันจะมีกลิ่นหอมพี่น้องลักๆนี่ค่ะ ถ้าผู้เคยกินเท่านั้นถึงจะรู้ผู้บ่เคยก็เอามาลองยังวะ นี่ ใส่ตะกร้า ตะกร้ามาใส่มันจังบ่ช้ำ นี่นี่นี่บักเก้นนี่มันก็บ่สูงปานใดนี่
เป็นพวงเป็นพวง
นี่นี่เป็นพวงอยู่ หน่วยใดที่มันสุกแหงแดงแป๊ดพี่น้องจ๋า มัน มันจ่วยแล้วหรือมันงอมหรือมันหล่นเนาะบอกเคนเนาะ
เออ
ลูกมันสิร่วงแบบนั้นน่ะ บางทีสอยมาแล้วแทบสิบ่เหลืออ้ายมันหล่นบอกเคน
อืมเป็นหยัง
ยังได้อยู่อันหน่วยที่มันหล่นก็เก็บใส่ตะกร้า
กิบ
มันก็บ่เป็นอย่างที่จริงก็หล่นก็ได้บ่ได้เป็นอย่างได้ไปถึงพี่น้องก็ได้ เม็ดที่มันร่วงค่ะกะ
ที่เป็น มันบ่งามเฉยมันบ่เป็นพวงเฉยๆมัน
มันแค่บ่เป็นพวงเนาะ พี่บางเคนต่ำๆนี่เดี๋ยวค่อยไปทางพุ่นกับผู้
เป็น
หลายอยู่นี่นี่นี่บอกเคนมานี่
อืม
แต่ว่าย้อนแสงในกล้องมืดตื้อๆเมื่อคืนในฝนตกบานสติ๊กแห้งเติบแต่แป๊บเดียวโบโบถึงกับน้ำ น้ำไหลก็พอดีชุ่มชื่นเนาะ
พอดีชุ่มชื่น
อันนะพวงอะไรนะ
ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ
นั่นแหละ ดีชุ่มฉ่ำ
โอ้ย
สุก
หล่นแล้ว
หล่นปุ๊กเลย ใจอยากได้แต่เป็นสีส้มๆแต่ว่ามันหนักซุกคาต้นเบ่แล้ว ก็เอาคือเก่า
สุกไวไว
มันจังแซ่บที่จริงก็สีแดงฉ่ำนี่แหละมันแซ่บค่ะ
ไม่เอา
ถ้ามันออกส้มๆมันต้องไปบ่มจักหน่อยแต่ส่วนมากพี่น้องจะไปกินกับพริกเกลือ กินกับเจียวปลาแดกไปซะ
ป้าดหน่วยป้าไง
นี่คุณ บักใหญ่เลยกู ผู้ใดอยากเอาไปปลูกอะ เอาทั้งมันสุกนี่เด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทักมาขอแต่เม็ดว่าสั้น เป็นอะไรเนาะขอแต่เม็ดนี่ค่ะ ต้องเอาไปตากแห้งปล่อยให้มันแห้ง
เหลือแต่ไหนไม่รู้ครับ
เอ็นเอาไหนล่ะ <laughs> ขอแต่เม็ดพี่น้องก็สั่งแบบนี้แหละพี่น้องเอาไปตากแห้งเอาหรือไปกินหรือก็คายเม็ดออกมา แต่หน่อยคนที่กินหมากผีพ่วนสิคายเม็ดส่วนมากก็ต้องกลืน
อืม
ปอกเปลือกก็ได้บ่ปอกก็ได้แล้วแต่
ครับเย็นขนาดเลย ฝนตก
<laughs> เหมือนแช่ตู้เลยมันบอก
ใช่
เต็มเลยอยู่นี่ ปีนี้ยอมรับว่าหมากผีพ่วนดก
งอมเลย
สุกขนาดนี้พี่น้องมันงอมเลย โดนแล้วมันก็พร้อมที่สิหล่น ปุกลงใส่แล้วเมื่อกี้นี่
ทางทอดนี่ก็หน่วยส้มๆ ข้างบนแล้วค่อยแน่นนะอยู่
นี่ นะ บ่ได้สูงปานใดเนี่ยเด้ ดึงลงมาบ่เคนได้เวลาแพ็คของแล้วพากันกลับมาแล้วจ้ะ สองรอบไปเอานี่คุณนะ โอ้ยโห เอามาเรียงไว้แบบนี้จ้ะย่านเพิ่นช้ำมันอยู่ในตะกร้าเพิ่นทับกัน ช้ำกับบ่เป็นอย่างพี่น้องมันบ่เสีย แค่เปลือกมันสิเริ่มเหี่ยวเหี่ยวถ้ามันผ่านไปมือนึงเนาะหรือสองมือให้มันเน่ามันอย่างมันบ่เน่าจ้ะ
แห้งงอม
แห้งงอมแห้งหวาน
ลืมต้น
เมื่อวานนี่สาวติ๊กเก็บมาช่อใดบุเอามารวมหมู่เลย
หวานมาก
มีอยู่ช่อนึงอืมมันก็แค่เปลือกมันเริ่มแบบเหี่ยวเหี่ยวมันก็เออนั่นแหละนั่นแหละนี่นี่นี่พี่น้องมันอาจจะเป็นจุดช้ำๆแบบนี้เด้อแต่ข้างในมันไม่ได้เป็นอย่างเด้อจ้ะนี่นี่นี่ของเมื่อวานนี้นี่ที่เก็บเมื่อวานนี่กินบูเบิดนี่ นี่ ที่เหลือของมื้อนี้เบิดมันนะเว้ยคุณนะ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 
งามขนาดเลย
อุ้ยงามอีหลีงามอีหลีรุ่นหาหวานแล้วเด้อแทบจะบ่มีความเปรี้ยวเลยบ่ต้องจิ้มพริกเกลือเออรุ่นนี้ต้องจิ้มพริกเกลือ
หมดคนเพื่อก็ เอาหน่วยที่ได้ไปกินอย่างนะเมี่ยงบะ
ไปกินเมี่ยงหน่วยดิบฮะ
ตามเมี่ยง
นี่มือนี่สาวน้อยมาซอยแพ็คของเด้อมือนี่เด้อสวัสดีแน่แล้ว
สวัสดี อาทิตย์ อาทิตย์
เออ ของที่เฮาสิส่งมื้อนี้มีหมั่งผีพ่วนกับหน่อไม้ส้มเด้อจ้าหน่อไม้ดองขวดละสามสิบห้าสามขวดร้อยนี่
ยาว ไม้ต้มเขาทำไว้
หน่อไม้ส้มถ้าพี่น้องได้ไปแล้วก็ชิมก่อนเด้อจ้าว่ารสชาติประมาณใดเวลาสิแกงเค็มแห้งบ่ส้มแห้งบ่แบบนี้หั่นนะเพราะว่าขั้นแต่ละเทื่อบ่คือกัน <laughs> บางทีก็เปรี้ยวมากบางขวดบางขวดก็เปรี้ยวนิดๆเออประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องได้ไปพี่น้องไปชิมก่อน เอาไปล้างจากน้ำสองน้ำแล้วก็ชิมก่อนก่อนที่สิไปทำอาหาร โอ้ยออนโซนสาวติ๊กออนโซนโซนั่นน่ะนั่นน่ะ หน่วยบักใหญ่ที่บอกเคนยกขึ้นมา
ตัวใหญ่มีหลายอยู่นี่ใหญ่ดูดิ
ใหญ่เบิดเลยนี่ นี่
นี่ใหญ่
นี่
คนหน่อยพอนี้
คะไปเด้อจ้ะก็สิได้สีนี้แน่สีออกเหลืองๆแล้วก็สีแดงๆแน่แบบนี้มี
ลง
มีน้องนึงขอ ขอเหลืองหลายๆแน่ว่าซั่น จักน้องหยังเบิ่งให้สติ๊กดูบ่เคนเชอรี่บ่
เรียบร้อย
นี่แน่
นี่นะเชอรี่
เออนั่นแหละ
หนึ่งโลมา
หนึ่งโลแหละ หนึ่งใบแดงส่งฟรีแล้วจ้า
สี่ห้า
โลละหนึ่งใบแดงส่งฟรีมามามา เอามาเอาไปกินเด้อเบิดแล้วเบิดเลยเด้อมันมีฤดูนี่แค่ฤดูเดียวเนาะ
ก็สองสามหมื่นกับมัน
ผู้ใดมักหน่วยดิบก็สั่งมาว่าสติ๊กขอดิบ
อ๋อดิบเอาไปกินเมี่ยง
เขียวเขียว เอาไปกินเมี่ยงก็สั่งมาอันนี้คือชุดแรกค่ะติ๊กลองเบิ่งแต่พี่น้องบอกขอแต่ส่วนมากหันขอดิบหันได้เลยแต่ถ้าขอแบบเหลืองๆแบบนี้เลยหันมันยากยากเด้อพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดขอเหลืองแบบนี้เลยได้เซ็ตสองเจ้าที่เหลือเซ็ตได้แดงหมดเลยสติ๊กขอคะไปละกันเนาะ
ไม่ใช่ รอบแรกยังไม่ค้าไป
รอบแรกมันบ่มีแต่สีนี่ค่ะ
รอบหน้า
ส่วนมากมันมีแต่สีแดงเลยนี่
รอบหน้า จักมืออื่นมันจะเริ่มซุกไปเรื่อยนะ
นั่นแหละอุณหเบิ่งสีมันนี่อุ้ย หวานพี่น้องหวานแทบสิบ่เหลือความเปรี้ยวเลยสติ๊กชิมแหละ
ล้างแล้ว อ้อจะบอกเออ สี่ห้า
ใส่กันกระแทกไป หน่อไม้ก็คือสติ๊กว่าของเลยขวดละสามสิบห้าเด้อจ้ะสามขวดร้อย ตามในคลิปที่พี่น้องเห็นสติ๊กเอสนั่นแหละ ขวดก็เป็นขวดใหม่เด้อจ้ะ
ใหม่
ซีลแบบอันนั้นเลยบ่ได้แม่นขวดน้ำที่ที่เรากินแล้วเอามาใส่ได้บ่แม่นเด้อจ้ะ
สั่ง
ขวดสั่งเอานี่นี่
เป็นแพ็ค
นี่ มันสิหั่นอย่างดีมันสิบ่มันสิบ่หยังนะ มันสิบ่น้ำซึมออกมาแบบนี้นะเนาะ
ใช่
นี่นี่จ้ะ แต่ว่าถ้ามันมีไอ้นี่นิดๆหน่อยๆก็ขออภัยเด้อพี่น้องมันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหั่นนะบางที
ตั้งขวดน้ำมันเลอะ
แม่น บ่ในในหน่อไม้หั่นก็อาจจะมีมาลงแมลงอาจสิสาวติ๊กเว้าเผื่อไว้แต่สาวติ๊กก็ว่าสาวติ๊กก็ เบิ่งอย่างดีปิดชนิดอย่างดีแต่ว่าเผื่อไว้หั่นนะ
นี่
เฮาก็บ่แม่นโรงงานแบบมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น
เออ
อย่าถามหาอย.คือเพิ่นว่าหั่นล่ะเฮาเฮ็ดแบบบ้านๆแต่สาวติ๊กก็สะอาดเท่าที่สิสะอาดที่สุด เออ
ไปกับเทล้างน้ำกับต้มอีกนะ
อืม นี่เด้ พี่น้องสิกินพี่น้องกันยังต้องเอาไปล้างน้ำอยู่พี่เนาะ เอาซอยกันแพ็คสองพ่อลูกเอาพี่เล็ก มานั่งอย่างนี้ พี่ช่วยแพ็คหน่อย เอาแพ็ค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  นี่คือรายได้เสริมของเราได้นี่ช่วงนี้มันเป็นช่วงๆอยู่ได้เบิดฤดูนี่กะ นี่กะไปหาเบิดเช้านึ่งเผื่อสิได้นี่ค่ะ มื้ออื่นก็สิไปอีกก็จักสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดมันก็อยาก บางไปเรื่อยได้น้องบอกเคนเนาะบ่ได้มีแต่เฮาเด้อจ้ะก็มีผู้อื่นอีกที่เพิ่นก็หากินหาขายก็ได้
ใช่ ขายตามตลาดอยู่
แม่นเห็นเพิ่นขายตามตลาดอยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะนี่แหละมาแจ้งพี่น้องว่าเออเปิดรับออเดอร์เด้อจ้าช่วงนี้ค่ะเป้ามาสั่งก็เด้อเบิดแล้วเบิดเลยบ่เกินมื้อนี้สองมื้อก็เบิดแล้วเนาะบอกเคนเนาะ
แม่นไปบอกแล้ว
โลละหนึ่งใบแดงจ้าไม่รวมค่าเอ้ยโลละหนึ่งใบแดงรวมส่งติ๊กก็ได้โอ้ยเว้ากบลบหน้าลบหลังอ่ะบอกเคนลาพี่น้องแล้วจ้า
เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า